ความถูกต้องของธรรมสัมมาทิฏฐิ มีคติทัศนาข้ามองเห็น สิ่งเดียวที่มีสองสื่อคือร้อนเย็น ถูกต้องเน้นเป็นมุมมองถูกต้องธรรม Attitude ถูกต้องพึงจึงขยาย เริ่มด้วยใจได้เรียนรู้คู่ฝึกฝน ประสบการณ์ผ่านประเมินเดินถูกบน เส้นทางหนอย่างถูกต้องรับรองเย็น ความถูกต้องของโลกนี้มีสามอย่าง คือทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ไม่ยึดถือสิ่งทั้งปวง ลวงไร้ค่า มรรคสัมมาพาถูกต้องคันลองธรรม ได้ค้นพบจบการหาเกิดมาทำไม ได้หยุดในวงจรรัฐวัฏฏะสงสาร ได้คำตอบมอบชีวิตจิตเบิกบาน ได้พบด้านใจสงบพบสุขเย็นเป็นนิรันดร์
เอาละครับวันนี้เรามีอะไรน่าสนใจมากมาชวนคุยกัน คือผมไปเจอเอ่อแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งใน YouTube นะครับ ช่องชื่อ RuuLaa แจ้งเจริญ
อ๋อค่ะ
ครับ เป็นบทกลอนสั้นๆเลยนะ แค่ สี่ บทเอง แต่ว่าโหเนื้อหานี่มันอัดแน่นมาก
เรื่องใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ใช่ครับว่าด้วยเรื่องสัมมาทิฏฐิ หรือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ การมองโลกให้ถูกทางนั่นแหละพออ่านแล้วมันแบบชวนให้คิดต่อเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาลองแกะกันดูทีละท่อนเลยดีกว่า ว่าบทกลอนนี้พยายามจะสื่อสารอะไรกับเรากันแน่
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะปกติพอเราพูดถึงธรรมะเนี่ย คนมักจะนึกถึงอะไรที่ซับซ้อนเข้าใจยาก แต่การหยิบมาเล่าผ่านบทกลอนนี้เป็นวิธีที่ฉลาดมาก มันทำให้เรื่องที่ลึกซึ้งกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย
อือฮึ
แล้วประเด็นสัมมาทิฏฐิที่เลือกมานี่ก็คือแก่นเลยนะคะ เพราะในมรรคมีองค์แปดนี่คือข้อแรกสุด
เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเม็ดนี้ถูกที่เหลือมันก็จะเข้ารูปเข้ารอยได้ง่ายขึ้น การมาทำความเข้าใจจุดเริ่มต้นตรงนี้ให้ชัดๆเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ
ใช่เลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่ท่อนแรกกันเลย บทกลอนเขียนไว้ว่า ความถูกต้องขององค์ธรรม สัมมาทิฏฐิ มีคติทัศนาค่ามองเห็นสิ่งเดียวกัน มันสองสื่อคือร้อนเย็น ถูกต้องเน้นเป็นมุมมองถูกต้องธรรม พออ่านจบปุ๊บนะคำว่าร้อนเย็นนี้มันมันโดดขึ้นมาเลย
อืม
มันเป็นตัวอย่างที่ดูง่ายมาก แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มันเหมือนจะบอกเราว่าของสิ่งเดียวกันแท้ๆ แต่การรับรู้ของเรากลับต่างกันได้สุดขั้วเลย
ตรงนี้คือการเปิดประเด็นที่เฉียบคมมากเลยค่ะ เขาเอาคำว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยมาวางคู่กับคำว่าคติ ทัศนา แล้วก็ค่ามองเห็น
ครับครับ ซึ่งมันก็คือเรื่องมุมมองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดคือเรื่องของมุมมอง หรือถ้าใช้คำฝรั่งก็คือ perspective ล้วนๆ แล้วการใช้ร้อนเย็นมาอธิบาย มันทำให้เราเห็นภาพทันทีเลยว่ามุมมองมันทำงานยังไง
อือฮึ
น้ำแก้วเดียวกัน คนที่เดินฝ่าแดดมาอาจจะรู้สึกว่ามันเย็นชื่นใจมาก
ใช่
แต่อีกคนที่นั่งในห้องแอร์อาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่อุ่นๆ นี่คือความจริงในระดับประสบการณ์ของแต่ละคน ไม่มีใครผิดใครถูกในมุมของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้มันทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมาเลย
ค่ะ
คือถ้าความถูกต้องมันขึ้นอยู่กับมุมมอง เหมือนร้อนกับเย็น แล้วแบบนี้มันจะไปขัดกับคำว่าสัมมาทิฏฐิที่แปลว่า ความเห็นที่ถูกต้อง หรือ right view หรือเปล่าครับ
อืม
เพราะคำว่าถูกต้องมันน่าจะหมายถึงว่า มันต้องมีมาตรฐานกลางอะไรบางอย่างสิ มันต้องมีอะไรที่ถูกจริง ๆ กับอะไรที่ผิดจริง ๆ ไม่ใช่ว่าใครจะมองยังไงก็ได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือจุดที่บทกลอนกำลังจะพาเราไปให้ลึกขึ้นคำว่าถูกต้องในท่อนสุดท้ายของบทนี้คือคำตอบเลยค่ะ ถูกต้องเน้น เป็นมุมมองถูกต้องธรรม
อ๋อ
มันไม่ได้หมายความว่าทุกมุมมองถูกต้องเท่ากันหมด แต่สัมมาทิฏฐิคือการมีมุมมองที่ถูกต้องตามหลักธรรมชาติ หรือธรรม
ก็คือมองสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง
ใช่ค่ะ ไม่ผ่านฟิลเตอร์ของความชอบ ไม่ชอบ หรืออคติของเราเลย การเปรียบเทียบเรื่องร้อนเย็นช่วงแรก คือการชวนให้เราฉุกคิดและยอมรับก่อนว่า เออจริงด้วยฮะ มุมมองของเรามันไม่ใช่ความจริงสมบูรณ์นี่นา
ๆ เหมือนเป็นการทลายกำแพงลงก่อน
ใช่ค่ะ เป็นแค่จุดเริ่มต้นให้เราถอยออกมาจากความเชื่อมั่นในมุมมองของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะเปิดใจรับมุมมองที่ถูกต้องตามธรรมในลำดับถัดไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือให้รู้ตัวก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของความจริง พอเราเปิดใจได้แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญมากก็คือ แล้วเราจะสร้างมุมมองที่ถูกต้องหรือ attitude ที่ว่านี้ขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งบทกลอนท่อนนี้สองก็เหมือนจะตอบคำถามนี้พอดีพอดีเลย เขาเขียนว่า attitude ถูกต้องจึงขยาย เริ่มด้วยใจได้เรียนรู้คู่ฝึกฝน ประสบการณ์ผ่านประเมิน เดินถูกบนเส้นทางหนอย่างถูกต้อง รับรองเย็น
ค่ะ
ผมชอบที่เขาใช้คำว่า attitude นะ ดูทันสมัยดี แล้วก็แจกแจงเป็นกระบวนการที่จับต้องได้เลย ไม่ใช่เรื่องลอย
ใช่ค่ะ ท่อนนี้คือ how to หรือคู่มือการปฏิบัติเลย มันบอกชัดเจนว่าสัมมาทิฏฐิไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเพราะโชคช่วยหรือแค่นั่งอธิษฐานเอา
ๆ อือฮึ
แต่มันเป็นทักษะที่ต้องสร้างขึ้นมาผ่านกระบวนการ ซึ่งกระบวนการที่ว่านี้มันเป็นสากลมากนะ เริ่มด้วยใจ เรียนรู้ ฝึกฝน เกิดประสบการณ์ แล้วนำมาประเมินผล
จริงด้วย
มันคือวงจรการเรียนรู้ทุกอย่างในโลกนี้เลย ไม่ว่าคุณจะเรียนภาษาใหม่ เล่นดนตรี หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองในที่ทำงาน
จริงด้วย มันเหมือนกับการหัดเล่นสกีเลย จะอ่านหนังสือทฤษฎีเป็นร้อยเล่มก็ไม่ช่วยอะไร ถ้าใจไม่กล้า ก็คือเริ่มด้วยใจ
ใช่
ไม่ไปเรียนกับครู คือได้เรียนรู้ แล้วก็ไม่ลองถลายลงไปจริง ๆ คือ คู่ฝึกฝน จนล้มลุกคลุกคลานนับครั้งไม่ถ้วน นั่นคือประสบการณ์
อือฮึ
แล้วก็มานั่งคิดว่า เมื่อกี้เราวางเท้าผิดตรงไหนนะ คือผ่านประเมิน มันคือกระบวนการเดียวกันเป๊ะเลย
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพมากค่ะ เพราะการล้มคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลย มันสอนเราในแบบที่ตำราทำไม่ได้
ครับ
ในทางธรรมก็เช่นกัน การสร้างทัศนคติที่ถูกต้อง ก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกในชีวิตจริง แล้วคอยสังเกตและประเมินผลในใจเราอยู่เสมอ ว่าการมองแบบไหนที่ทำให้ใจเราร้อน คือวุ่นวายเป็นทุกข์ และการมองแบบไหนที่ทำให้ใจเราเย็น คือสงบและเป็นสุข
แล้วบทกลอนก็ใช้คำว่า รับรองเย็น เป็นการการันตีผลลัพธ์เลย
ใช่ค่ะ คำว่าความเย็นในที่นี้ถึงไม่ใช่แค่อุณหภูมิ แต่เป็นสภาวะทางจิตใจที่สงบระงับจากไฟของความโลภโกรธหลงนั่นเองค่ะ
โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าต้องสร้างมุมมองที่ถูกต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้และฝึกฝน ทีนี้คำถามที่ใหญ่ที่สุดก็คือ แล้วไอ้มุมมองที่ถูกต้องตามธรรมที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงล่ะ
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว ซึ่งบทกลอนท่อนที่ สาม ก็ให้คำตอบที่ชัดเจนและตรงไปตรงมามาก เขาบอกว่าความถูกต้องของโลกนี้มี สาม อย่าง อนิจจังล้วนทุกขัง อนัตตาไม่ยึดถือสิ่งทั้งปวงลวงไร้ค่า มรรคสัมมาพาถูกต้องครรลองธรรม
เข้าแก่นเลยนะคะท่อนนี้
ใช่ครับ เข้าสู่แก่นของพุทธศาสนาเลย คือเรื่องไตรลักษณ์ ซึ่งหลายคนคงคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ ท่อนนี้คือการเฉลยแล้วว่าเลนส์ที่เราควรใช้มองโลกคืออะไรคำตอบคือเลนส์ที่ทำให้เราเห็นความจริง สาม ประการนี้ แน่นอนว่าหลายท่านอาจจะรู้จักความหมายของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอยู่แล้ว แต่อยากจะชวนมองในมุมที่บทกลอนนี้นำเสนอค่ะ
ครับ เป็นยังไงครับ
คือเขาไม่แค่ list รายการธรรมะให้เราท่องจำ แต่เขากำลังบอกว่าการมองเห็นความจริง สาม ข้อนี้คือ ผลลัพธ์ของการฝึกฝนจากท่อนที่แล้ว และเป็นเหตุที่จะนำไปสู่การปฏิบัติในท่อนต่อไป
อ๋อ ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง
ได้ค่ะอนิจจังคือการเห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่ ทุกขังคือการเห็นว่าทุกสิ่งมีสภาวะที่ถูกบีบคั้น ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตาก็คือการเห็นว่าไม่มีอะไรที่เป็นตัวเรา หรือของเราอย่างแท้จริง
อือหือ
มันเป็นแค่การรวมตัวกันของส่วนประกอบต่างๆ ชั่วคราว ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากในยุคนี้คือการเอาแนวคิดอนัตตามามองเรื่องตัวตนดิจิตอลของเราค่ะ
โห น่าสนใจครับ
เราสร้างโปรไฟล์บนโซเชียลมีเดียขึ้นมา มันดูเหมือนเป็นตัวเราที่มั่นคงมาก เราปกป้องมัน เราอยากให้คนอื่นมองมันในแง่ดี
ใช่เลย
แต่บทกลอนท่อนนี้กำลังท้าทายเราด้วยคำว่า ไม่ยึดถือสิ่งทั้งปวงลวงไร้ค่า มันเหมือนกำลังถามเราว่า ไอ้ตัวตนออนไลน์ที่คุณทุ่มเทพลังงานมากมายไปสร้างและปกป้องน่ะ มันใช่ตัวคุณจริง ๆ หรอ
อืม
หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่คุณสร้างขึ้น คำถามที่ตามมาคือ แล้วตัวตนของคุณคือใคร ตอนที่คุณล็อกเอาท์
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันจี๊ดเลยนะ มันชวนให้รู้สึกไม่มั่นคงเหมือนกันนะ การที่เราจะยอมรับว่าตัวตนที่เรายึดถือมาตลอดมันอาจจะไม่มีอยู่จริง
ค่ะ
มันเหมือนกำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปเลย
นั่นคือความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากค่ะ แต่ในมุมของบทกลอนนี้การไม่ยึดถือไม่ได้แปลว่าการสูญเสีย
แต่คือ
แต่คืออิสรภาพค่ะ คืออิสรภาพจากการต้องแบกรับความคาดหวัง ความกังวล และความเหนื่อยล้าที่มาพร้อมกับการพยายามรักษาภาพของตัวตนนั้นไว้
อ๋อ
เมื่อเราเห็นตามจริงว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงอนิจจังมันถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนทุกขัง และมันไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ อนัตตา การปล่อยวางหรือไม่ยึดถือมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลย
มันไม่ใช่การบังคับ
ไม่ใช่การบังคับใจให้ปล่อยค่ะ แต่เป็นการปล่อยเพราะปัญญามันเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรให้ยึด ซึ่งการปล่อยวางนี้เองที่บทกลอนเรียกว่ามัคคสัมมา หรือหนทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ
เป็นการเดินทางทางความคิดที่พาเราไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ เลยนะครับ จากเรื่องมุมมองเล็กๆ อย่างร้อนเย็น มาสู่กระบวนการฝึกฝนตัวเอง จนมาเห็นสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ของโลก แล้วสุดท้ายบทกลอนก็พาเราไปถึงปลายทางของเส้นทางนี้ในท่อนสุดท้าย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันคือรางวัลหรือ the payoff ของการเดินทางทั้งหมดนี้เลย
ค่ะ
เขาสรุปไว้ว่า ได้ค้นพบ จบการหา เกิดมาทำไม ได้หยุดในวงจรรัฐวัฏสงสาร ได้คำตอบมอบคืนชีวิตจิตเบิกบาน ได้พบด้านใจสงบพบสุขเย็นเป็นนิรันดร์
ท่อนนี้คือการบอกถึงประโยชน์สูงสุดหรือ ultimate benefit ของการมีสัมมาทิฏฐิเลยค่ะ
ครับ
ประโยคอย่างจบการหาเกิดมาทำไม หรือหยุดในวงจรรัฐวัฏสงสาร นี่เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทางพุทธศาสนาเลย
คือการหลุดพ้น
ใช่ค่ะ คือการหลุดพ้นจากวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่สิ้นสุด แต่สิ่งที่คิดว่าทรงพลังไม่แพ้กัน แล้วมันจับต้องได้ในชีวิตปัจจุบันของเราเลย ก็คือผลลัพธ์ทางจิตใจที่บทกลอนพูดถึง
จิตเบิกบานกับใจสงบ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีความเชื่อแบบไหน เป้าหมายนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเหมือนกันหมด
และเขาก็ตอกย้ำธีมหลักที่ปูมาตั้งแต่ต้นด้วยคำว่า สุขเย็นเป็นนิรันดร์อีกครั้ง มันทำให้ภาพทั้งหมดเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ
อือฮึ
จากความรู้สึกร้อนเย็นทางกายในตอนแรก มาสู่สภาวะเย็นทางใจในตอนกลาง และจบลงที่สุขเย็นที่เป็นอมตะในตอนท้าย
ถูกต้องค่ะ มันคือการสรุปรวบยอดว่าการเดินทางทั้งหมดที่ว่ามา ตั้งแต่การปรับมุมมองต่อสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัวนำไปสู่กระบวนการฝึกฝนที่ต่อเนื่อง จนเกิดปัญญาเห็นความจริงของโลก
และผลลัพธ์สุดท้าย
ผลลัพธ์สุดท้ายคือการได้พบกับความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งต่างๆ ภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบเย็นภายในใจของเราเอง เป็นความสุขที่ไม่ขึ้นกับเงื่อนไขภายนอก และยั่งยืนค่ะ
พอมองย้อนกลับไปทั้งหมด มันคือแผนที่การเดินทางที่ชัดเจนมากจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ถามกับมุมมองของเราเองก่อน จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้และฝึกฝน จนกระทั่งปัญญาสามารถมองเห็นสัจธรรมของโลกได้ และท้ายที่สุด การเห็นตามความเป็นจริงนั้น ก็นำไปสู่การหลุดพ้น
อือหือ
ต้องชื่นชมคนแต่งบทกลอนนี้เลยนะ ที่ย่อยเรื่องที่ซับซ้อนขนาดนี้ ให้ออกมาเป็นภาพที่ทั้งสวยงาม และเข้าใจง่ายได้ขนาดนี้
สิ่งที่น่าขบคิดเมื่อมองภาพรวมก็คือสัมมาทิฏฐิในบทกลอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อแบบสำเร็จรูปที่เราต้องยอมรับ แต่เป็นกระบวนการที่มีชีวิตชีวา
เป็นการเดินทาง
ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางที่เราต้องลงมือทำด้วยตัวเอง มันเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ภายในใจ และค่อยๆนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระดับที่เปลี่ยนชีวิตเราได้เลย มันคือการเดินทางจากความเห็นผิดไปสู่ความเห็นถูก จากความร้อนรนไปสู่ความเย็นสบายทางจิตใจ
ครับ
ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ได้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ
เชิญเลยครับ
บทกลอนนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องที่ธรรมดามากๆ อย่างร้อนกับเย็น แล้วก็ไปจบลงที่สุขเย็นเป็นนิรันดร์ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน มันต้องมีเรื่องราวหรือผู้คนมากมายที่ทำให้เรารู้สึกร้อนในใจทำให้เราวุ่นวายใจหรือเป็นทุกข์
มีแน่นอนครับ
ลองคิดดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าเราลองปรับมุมมองของเราต่อเรื่องร้อนๆ เหล่านั้นดูสักนิด แค่ลองมองมันในฐานะปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนกับทุกสิ่ง การปรับมุมมองเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้ จะเป็นก้าวแรกที่นำเราไปสู่ความเย็นในใจของเราเอง